มาแล้วจ้า ChatGPT บนระบบ Android หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทาง OpenAI ได้ปล่อยแอปพลิเคชัน ChatGPT ให้ผู้ใช้ระบบ iOS โหลดไปใช้ก่อนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มาตอนนี้สิ้นสุดการรอคอยของผู้ใช้ Android แล้วครับ สามารถเข้าไปโหลดแอป ChatGPT ได้แล้ว มาโหลดไปพร้อมกันนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store พิมพ์ ChatGPT ในช่องค้นหา แตะที่ ChatGPT ของ OpenAI แตะไปที่ปุ่มติดตั้งครับ แตะที่ปุ่มเปิด เลือกว่าเราจะสมัครใช้งานด้วยอีเมลอะไรนะครับ จะเป็น Google Apple หรือว่าเมลอื่นๆ ส่วนใครที่เคยใช้ ChatGPT ในเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถแตะไปที่ Login ได้ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำการสมัครใหม่แล้วกันนะครับ ก็แตะที่ Continue with Google แตะที่ดำเนินการต่อในชื่ออีเมลของเรา แตะที่ชื่ออีเมลของเราอีกครั้งหนึ่ง ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วกด Continue ใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็กดไปที่ Send Code เราจะได้รับรหัส OTP นะครับ ก็นำรหัสนี้ไปกรอกใน ChatGPT ครับ จากนั้นเขาก็จะพาเราเข้ามาที่หน้า Welcome to ChatGPT เลื่อนหน้าจอลงมาเล็กน้อยแล้วแตะไปที่ปุ่ม Continue ครับ พิมพ์เรื่องที่เราต้องการถาม ChatGPT ในช่อง Prompt แล้วแตะไปที่ปุ่มลูกศรขึ้นครับ คราวนี้ผมจะลองถาม ChatGPT ว่า Tell me how to drink coffee with healthy ช่วยบอกฉันหน่อยว่าจะดื่มกาแฟยังไงให้มีสุขภาพดี ChatGPT ก็จะตอบเรามาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ เราสามารถแปลสิ่งที่ ChatGPT ตอบมาให้เป็นภาษาอื่น ๆ ได้นะครับ โดยพิมพ์ translate to แล้วก็ใส่ภาษาที่ต้องการครับ อย่างตัวนี้ก็คือ translate to Thai ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ครับ แปลได้ค่อนข้างสละสลวยเลยทีเดียว ถ้าเราต้องการสอบถามเรื่องอื่น ให้แตะที่เครื่องหมายบวกที่ด้านบน ก็จะเข้าสู่หน้าต่างการแชทเรื่องใหม่นะครับ ถ้าเราต้องการดูประวัติการแชทที่ผ่านมา ให้แตะไปที่เส้นขีด 3 ขีดตรงมุมซ้ายบนของหน้าจอครับ จากนั้นแตะไปที่ History แล้วแตะที่ History ที่เราต้องการย้อนกลับมาดู แชทเรื่องนั้นก็จะกลับขึ้นมา เราก็สามารถถามต่อได้เลยครับ ติดตามทิปและเทคนิคและข่าวสารการใช้ IT ดีๆ ได้ตามช่องทางนี้ครับ